สวัสดีนะครับ สวัสดีบรรดามิตรรักแฟนเทรดของ Contrarian Style ที่น่ารักทุกท่านนะครับ มากับคลิปด่วนๆ ตอนประมาณ 4 โมงเย็นนะ เพราะว่ามีเวลาแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาทองคำร่วงลงมานะครับจากโซนแนวต้านบริเวณ 2,450 นะเหมือนเมื่อเช้าพยายามจะขึ้นไปนะครับ ทะลวงไปจนถึงโซน 2,458 แต่ว่าราคาปิดเนี่ยตบกลับลงมาเนี่ยราคาอยู่โซนบริเวณ 2,451 52 และหลังจากนั้น ร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ มีพยายามจะ rebound แป๊บหนึ่งนะครับ 2-3 ชั่วโมงขึ้นมาก็แค่ไม่ถึง 2,450 ดี และตอนนี้ไหลกลับลงมาอยู่แนวรับที่สำคัญนะครับ โซนบริเวณ 2,430 ตรงนี้เป็นจุด in trend up ที่สำคัญของเที่ยวนี้นะครับ แท่งไทยราคาเฉลี่ยตอนนี้เนี่ยประมาณ 41,000 นะครับ แต่ว่าแนวรับสำคัญของแท่งไทยตอนนี้คือ 40,800 นะครับ จุดนี้จะเป็นแนวรับที่สำคัญจุดแรกสำหรับแท่งไทยนะครับ 40,800 แนวต้านถ้าราคาดีดขึ้นจากย่าน 2,430 หรือ 41,000 40,900 ตรงนี้ได้ ต้านใหญ่ถัดไป 2450 นะครับ หรือ 41,150 นั่นเองนะครับ จากนี้คนที่มีออเดอร์มานะครับ สิ่งที่ต้องลุ้นก่อน สายที่ติดดอยอยู่นะครับ ดอยอยู่ข้างบน ย่าน 2,450 บวกบวก แท่งไทยที่ 41,000 บวกบวกอยู่นะครับ 41,100 200 300 400 เนี่ย ตอนนี้แม้ว่าทรงมันได้ลุ้นว่ามันจะมีสิทธิ์ in trend up ต่อ แต่แนวรับ 2430 เนี่ย เป็นแนวรับที่สำคัญ เมื่อวานตอนที่เราอยู่กันตอนดึกตีหนึ่งตีสองเราเห็นว่าราคามันทะลุโซนแนวต้านนี้มาได้ 2430 ถูกต้องไหมทะลวงขึ้นมาได้ และดังนั้นตอนนี้นี่คือแนวรับที่สำคัญของเขา คนที่มีออเดอร์ซื้อมาต่ำๆแท่งไทย 40,000 400 500 600 700 800 ตอนนี้ชุดนั้นน่ะอย่าให้มันกลับไปติดลบนะครับกำไรแล้วถือไว้ถือได้ลุ้นต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่าราคามันหลุด 40,800 ลงมา คนที่ซื้อมาต่ำๆผมคิดว่าอาจจะต้องพิจารณาปิดเหมือนกัน เพราะถ้ามันหลุด 2430 ลงไป ผมคิดว่าอาจจะไหลไปถึงโซน 2,410 ได้ คืออาจจะลงประมาณอีกประมาณ 2-300 บาท ตอนนี้ค่าเงินบาทกำลังจะอ่อนช่วยอยู่ แต่ว่าถ้า spot มันลงเร็ว บาทมันจะอ่อนไม่ทันนะครับ ดังนั้นคนที่ซื้อมาต่ำๆแท่งไทย 40,400 500 600 700 พยายามเฝ้าและล็อกจุดปิดขายทำกำไรที่มันยังเป็นกำไรนะครับ ถ้าอยากถือต่อตอนนี้ก็แค่ลุ้นว่า 2430 จะหลุดไหม maximum 2410 ต้องไม่หลุดนะครับ ส่วนคนที่มีออเดอร์อยู่แถวๆนี้ แถวๆโซน 2,435 40 45 เนี่ยนะครับ คนที่ซื้อแท่งไทยไปแล้วรอบอีกรอบหนึ่งตอน 41,000 หรือ 40,950 ใดๆก็แล้วแต่ ตอนนี้คงจะต้องลุ้นแนวรับนี้แหละนะครับ แท่งไทยก็ลุ้นอย่าให้หลุด 48,850 แค่นี้นะครับ ถ้าวกกลับขึ้นมาได้สามารถถือต่อได้นะครับ เพราะว่าถ้าวกกลับขึ้นมาแล้วราคาสามารถผ่าน 2450 ได้อีกเนี่ย ก็น่าจะเห็นได้นะ 41,100 200 ประมาณนั้นนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีออเดอร์นะครับ แล้วอยากจะเล่น จากนี้ให้มองแค่ 48,850 ของแท่งไทย เป็นจุดแนวรับที่สำคัญ ถ้าหลุดต้อง cut นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีของอยากเล่น 41,000 49,900 สองราคานี้เฉลี่ยซื้อได้ ถ้าหลุด 48,850 หรือมากสุดคือ 48,800 ดู spot ที่ 2,410 ถ้าหลุดลงไปอาจจะต้องเอาออกก่อน อย่าปล่อยให้มันกลับไปดอยใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปตั้งโซนเล่นข้างล่าง ไม่มีออเดอร์เฉลี่ยซื้อได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีออเดอร์แล้วอยากจะ sell ตอนนี้เนี่ยถ้าจะมอง sell อีกทีนึง จากโซน 35 ถึง 45 ที่เดิมนะครับ 2435 ถึง 45 แค่ gap ประมาณ 10 เหรียญข้างบนตรงเนี้ย sell ได้แค่ตรงนี้ เพราะถ้าเกิดว่ามันสามารถทะลุ 50 ได้อีก ก็นู่นอ่ะอาจจะเจอกันโซน 2470 80 sell อีกทีน่าจะหลังจากทำ new high ใหม่นะครับอาจจะใกล้ๆ 2,500 ประมาณนั้นสำหรับคนที่ไม่มีออเดอร์แล้วอยากเล่น short sell ทำกำไรฝั่งขาลง ส่วนคนที่มีออเดอร์ sell อยู่นะครับ sell มาจากข้างบน sell มาใหม่ 2,440 45 50 ใดๆก็แล้วแต่ ตอนนี้นะ อย่าให้มันทะลุ 2450 ขึ้นไป พอ ที่เหลือเดี๋ยววันนี้มันมีข่าวอย่างต่อเนื่องใช่ไหมเดี๋ยวมันถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมีข่าวทุ่มครึ่งกับ3 ทุ่มด้วย และพรุ่งนี้ก็ Nonfarm ถ้าจะให้ดีสำหรับคนที่เล่นทำกำไรฝั่งขาลงนะ มันควรจะต้องหลุด 2425 2425 2420 จุดเมื่อวานนั่นแหละถ้าหลุดได้เนี่ยลุ้นลงต่อลุ้นต่อได้เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสั้นๆ ประมาณสัก 5 นาที ฝากกระแทกไลค์กดแชร์กดหัวใจอะไรกันให้ด้วยนะครับสำหรับแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆดูได้น่าจะอัพช่องทางเดียวแหละนะครับ วันนี้สั้นๆ 5 นาที แล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันตอน3ทุ่มครึ่งนะครับ บ๊ายบาย